นี่จะบ่ใส่ซอมือคั้นเด้อค่ะ เอาทัพพีนวดเอาก็ได้ค่ะ นวดเอาจั่งซี้ จั่งซี้ค่ะ จนกว่ามันจะเกาะโตดีแล้วก็จะเหนียว เหนียวแล้วก็จะเอาใบตองกล้วย เอาไปตากแดด
ปลาอะไร
ปลาชะโดค่ะ เฮ็ดส้ม โอ้ บ่แม่นปลาชะโด ปลาค้าวค่ะ เว้าผิด ปลาค้าวค่ะ ซื้อเพิ่นมาค่ะ โลละ 70 บาท ถูกบ่ค่ะ ถูกหรือแพง ดีมากเลยค่ะ บ่มีก้างเลยค่ะ เฮ็ดได้กินเองค่ะ บ่ได้ขายค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดลองเบิ่งเด้อค่ะ สูตรนี่ค่ะ ใส่พริกไทยนิดนึง ใส่กระเทียม ใส่หัวหอม